เด็กกำพร้าครับ บอส V10 และเกรฟ V2 เปรี้ยวเปรี้ยวมาก เปรี้ยวเปรี้ยวจริงๆครับ แต่ ฟังชื่อแล้วอา แบบ สงสารเลยอ่ะ ทำไมอ่ะใครเป็นเด็กกำพร้า
ก็คือว่าเราสองคนอะ เกฟเป็น buddy กับพี่กรีน
แล้วบอสก็พี่มีนครับก็คือไปทั้งคู่
ส่วน พี่มีนแล้วไปกันทั้งคู่ก็เหลือเกฟกับพี่บอสสองคนก็มาเป็นเด็กกำพร้าด้วยกัน
อ๋อโถ กำพร้า buddy นะ นึกว่ากำพร้าอะไรกำพร้าเข้าใจตั้งชื่อใครเป็นคนตั้งคะเนี่ย
ก็ช่วยช่วยกันครับ
ก็ช่วยกันคิดค่ะ
ช่วยๆกันคนนี้บอกว่าเด็กคนนี้บอกกำคนนี้บอกพระ ช่วยกันนะครับช่วยกันจนได้ดีทั้งคู่เนี่ยต้องยอมรับนะครับเพราะว่าบรรดา
ใช่ค่ะ
ปรมาจารย์ก็บอกว่าสองคนเนี่ยเป็นคนที่เต้นเก่งมากเพราะฉะนั้นเรามั่นใจเลยนะว่าเราชนะคู่แข่งได้
แน่นอนครับ
มั่นใจค่ะแน่นอน
ในขณะที่ แน่นอนเลยนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว
ครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะพิชิตคู่แข่งของเราเอาละครับถ้าอย่างนั้นมาเชียร์กันนะครับทีมเด็กกำพร้า
พร้อมค่ะ
V10 และ V2 ครับ
เมื่อออดออดคือโจทย์ของการ battle ในครั้งนี้ ทีมสั้นยาวของน้ำแข็งและผ้า Prae ทีมคู่พี่ต้องปะทะกับทีมคู่น้อง อย่างทีมเด็กกำพร้าของบอสและเกฟ ใครจะออดออดได้เจ๋งกว่ากัน คนทั่วประเทศจะร่วมกันตัดสิน
ฉันก็พบเจอ ลองเขียนและเจอและเจอไปที่เธอ
ชี ดังดอกฟ้าอินเตอร์ตัวฉัน in love in love no but you มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นะกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่นในเลสเตอร์รองว่างว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody you I nobody you will you marry me อาโย อาออนออนอาโย ออนออน อาโย อาออนออนอาโย ออนออน You อาจไม่ understand ว่า I ต้องการเป็นแฟนควรแข่งกัน I อยากจะเป็น someone เลย sing a song a song มาบอกอยู่ มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm กับชายคนนี้ จองจองจองที่นั่งใน restaurant หวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกัน You love me and I love you อยากบอกว่า Want you please listen to me ได้ไหม No about you I know about you Will you marry me? อาโย อาออนออนอาโย ออนออนอาโย อาออนออนอาโย ออนออน You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody I nobody Will you marry me? You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม Nobody I nobody Will you marry me? อาโย อาออนออนอาโย ออนออนอาโย อาออนออนอาโย ออนออนออนเลย
ทีมสั้นยาวและทีมเด็กกำพร้านะครับ อันนี้ commentator ครับ ผมขอส่วนตัวเลยนะฮะขอส่วนตัวอยากฟังคอมเมนต์สักนิดหนึ่งแล้วค่อยยกป้ายนะครับอยากฟังแบบนั้นนะครับ เชิญครับเชิญพี่ปังครับ
ครับแหมอันนี้อยากจะยกทั้งสองป้ายเลยนะครับบอกตรงๆแต่ว่าต้องเลือกทีมนี้เพราะว่ารู้สึกว่าสนุกกว่านิดเดียวนะครับอีกอย่างชื่อทีมเนี่ยเหมือนชีวิตผมเลยนะครับอันนี้เขาเด็กกำพร้านะครับผมกำพร้าเด็กนะครับ
เด็ก ยกให้ทีมเด็กกำพร้านะครับ
ครับ
เชิญคุณโซ่ครับ
ผมดูแล้วมันสูสีจริง ๆ เลยนะครับ แต่ดูทีมที่ผมชอบเนี่ยเป็นทีมเวิร์กและชุลมุนกว่า ผมให้สั้นยาวครับ
ขอบคุณครับ ก็ต้องย้ำกันนะครับว่าไม่ได้มีผลได้ผลเสียกับ จอมยุทธหรือว่านักล่าฝันทุกคนนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวของ commentator นะครับเชิญคุณสุเมธครับ
ไหนสั้นยาวไหนที่คุณพระ <laughs> ตอนนี้ผมชุลมุนมากเพราะว่าเอาแค่จะดูให้รู้ว่าใครร้องอยู่ก็มึนไปหมดแล้วนะฮะก็ด้วยความชุลมุนนี้ก็เลยจะบอกว่ามันค่อนข้างเสมอเหมือน แล้วก็พลังไม่ด้อยกว่ากันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะมีอะไรแตกต่างก็คงจะเป็นเรื่องของการดีไซน์ท่าแล้วก็อาจมาใช้ในช่วงจังหวะที่น่าจะลงตัวก็เอ๊ะใครดีเนาะใครดีเนาะ <laughs> คนนี้ <laughs> เดี๋ยวนะงงอ่ะ